สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูอีเวนต์ตัวใหม่นะครับของFC Mobile เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็ทำการอัปเดตตัวเกมให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เข้ามาที่เกมกันได้เลยครับ แล้วก็เราไปที่อีเวนต์ล่าสุดนะครับ จะเป็นอีเวนต์โคปา 2024 นะครับของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผม ก็มาดูกันครับ ว่ามีอะไร มาใหม่บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด2 chapter ด้วยกันนะครับ เราไปดู chapter แรกกันก่อนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็คือจะมีการเก็บโทเค็นนะครับ ทั้งหมด 2 รายการนะครับ รายการแรกนะครับจะเป็นโทเค็น ของตัวโคปานะครับ แล้วก็ อันที่2นะครับจะเป็นตั๋วโทเค็นนะครับ ของโคปา 2024 นะครับ แล้วก็มาดู ภารกิจประจำวันนะครับ มาดูตรงนี้ครับ ก็ตัวนี้นะครับทำการเล่นนะครับ ของภารกิจประจำวันนะครับ ก็จะได้ เป็น โทเค็นนะครับสำหรับโคปา 24 นะครับผม เพื่อเก็บให้เรียบร้อยนะครับทำภารกิจให้ครบนะครับผมทางการเปิดทางด้านนี้ครับ ทางด้านขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะใช้โทเค็นนะครับโคปาทั้งหมด 500 ด้วยกันนะครับผม ตรงนี้ทำการเก็บให้ครบนะครับ แล้วก็จะมาสุ่มนะครับของนักเตะทางโคปานะครับของอเมริกาใต้นั่นเองนะครับ ก็คือจะOVR ต่ำสุดก็คือ 123 นะครับ สูงสุดที่ 131 นะครับ ตรงนี้ก็จะมีทั้งคาฟูนะครับ แล้วก็เซอร์กติสนะครับผม ก็สูงสุดด้านขวามือนะครับ จะเป็น โทเค็นนะครับ ใช้ด้วยกัน 1,000 นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นการสุ่มนะครับ ลำดับต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดู chapter ที่ 2 นะครับ ส่วน chapter ที่ 2 นะครับ ตรงนี้ครับ เรามาดูตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือสามารถรับได้เลยนะครับผม จำนวน 1 ผู้เล่นนะครับ จะทำการสุ่มนะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นการสุ่ม 123ถึง131 นะครับสำหรับตัวผู้เล่นนะครับ โคปา 1 ผู้เล่นครับ แล้วก็มาดูทางด้านขวามือนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับจะใช้เป็นโทเค็นนะครับ คือตั๋วโทเค็นนะครับคือ 100 นะครับ เราเก็บสะสมนะครับ ก็มาเปิดทางด้านนี้ครับ แล้วแต่ว่าต้องการตัวไหนนะครับ ลำดับต่อมาครับ มาดูทางด้านขวามือครับ ตรงนี้ครับ ก็คือ ทั้งหมด ตัวนี้ส่วนนี้นะครับส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นภารกิจครับ ดูด้านบนครับ ด้านบนก็คือจะทำภารกิจทั้งหมด 15 ครั้งนะครับ แล้วก็เล่นhead to head นะครับ 5 ครั้ง แล้วก็ VSA 10 ครั้งนะครับ ตรงนี้ จะคือทำให้ครบนะครับ แล้วก็จะได้ตั๋วนะครับ ตั๋วตรงนี้ก็คือคูณด้วย 100 นะครับผม อันที่ 2 ก็เหมือนกันครับ 15 แล้วก็ 5 แล้วก็ 10 นะครับผม อันที่ 3 เหมือนกันครับ ตัวนี้จะได้ตั๋ว 100ด้วยกันนะครับทั้งหมดตั๋วตรงนี้จะเก็บทั้งหมด 300 นะครับ เมื่อได้ครบแล้วก็มาสามารถมาเปิดตรงนี้ได้ครับผม ยังไงคลิปนี้ก็ ขอให้สะดวกเกมนะครับผม ขอบคุณครับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันจนจบครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ